ก็ทางผู้ประกอบการนะครับได้เล็งเห็นว่าพวกเราได้รับความเดือดร้อน แล้วก็เลยรวมตัวกันเพื่อไป ยื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์ กับผู้ว่าทางราชการจังหวัดอุดรให้ได้เปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเพิ่มเวลาหรือว่าให้เราเปิดเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับดีดีกว่า ทางผู้ว่าก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแต่ว่าที่ให้คำตอบจะเป็นตำรวจกับปกครองแล้วก็อำเภอครับ พี่เขาก็ให้ไปเซ็นเอกสาร ยอมรับข้อตกลงว่าให้ร้านเหล้าเปิดได้แต่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ <laughs>
พอเมื่อวานได้ได้ยินข่าว รู้สึกแบบโอ๊ยเราเป็นคนกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นทำไมถึงคิดว่า เราไม่สำคัญอ่ะทำไมคิดว่าเราไม่ดีทำไมคิดว่ารสนิยมของคนกลางคืนมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เยอะครับเพราะทั้งเราก็ต้องแบกรับค่าเช่าที่เนาะค่าเช่าที่ทุกทุกทุกเดือนมันก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟก็ต้องมี แล้วก็เรื่องของน้องๆพนักงานทุกคนเขาก็ตกงานเขาก็เดือดร้อนกันครับ
พอเป็นโควิดรอบสามเนี่ย มันก็กระทบหนักมากแล้วไม่ได้เปิดตอนกลางคืนไม่มีดนตรีสดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ขายแอลกอฮอล์ ลูกค้าก็แทบจะไม่มีเลย
เราเราเคยทำแล้วนะ เราเคยทำเป็นร้านข้าวกลางวัน ร้านน้ำหวานธรรมดาเงี้ยครับแต่ก็ ก็ลูกค้าตีเราเป็นร้านเราไปแล้วถ้าเราเปิดเขาก็ต้องการอยากดื่มแอลกอฮอล์ในร้านเราครับพอเข้ามาพอเราไม่มี เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ขายเขาเขาก็ไม่นั่งเขาก็ไม่ใช้บริการ
ท่านบอกออกนโยบายมาให้เราฉีดวัคซีนให้ครบพนักงานทุกคนในร้านฉีดวัคซีนหมดเลยนะคะ ท่านให้ไอเดียให้ข้อเสนอเรามาเราทำทำให้ท่านหมดเลยอะแต่ก็เหมือนเดิม ไม่ได้รับการ เห็นใจอะไรเลยแต่มีแต่คำสั่งมีแต่ออกคำสั่งมาเลยห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นตั้งแต่นายกเป็นต้นมาเลย
อุดรเนี่ยผมว่ามันเป็นน่าจะเป็นเมืองที่ต้องเปิดได้แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้แล้วก็ หาวิธีเยียวยาให้ร้าน เปิดได้นั่งดื่มได้ ให้ลูกค้าใช้ได้ปกติแต่ว่าต้องมีมาตรการรองรับหน่อยแบบว่า ตรวจพนักงานหรือว่าต้องรับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร้านอะไรครับเวลาลูกค้าเข้าก็ต้องตรวจบ้าง
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราก็ตั้งใจแล้วเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดตามนโยบายของท่านแต่เราขอเรื่องเดียวขอให้ดื่มได้ได้ไหม ขอให้แบบให้ขายแอลกอฮอล์ได้ไหมอาจจะเป็นช่วงเวลาเหมือนกรุงเทพ ไม่จำเป็นต้องทั้งหมดก็ได้คืออาจจะขายถึงสามทุ่มห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะได้ คืออยากให้ท่านมองหลายๆมุมไง อยากให้หน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็ผู้ว่าเห็นใจแล้วมองหลายๆมุมว่า อ่ามันมันกระทบหนักมากก็เลยอยากจะ ให้ท่านช่วยคลายล็อกให้หน่อย แบบนิดนึงก็ยังดีให้เราขายเป็นช่วงเวลาก็ได้ เราจะทำการขั้นตอนทั้งหมดเลย
ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยคือเมืองท่องเที่ยว มันมีทั้งเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืน เราก็ส่วนใหญ่รายได้จากการท่องเที่ยวมาจากภาคกลางคืนนะครับ การใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยมันอยู่กับคนกลางคืนเยอะมาก ก็อยากให้พิจารณาดูว่า อืมมันมันต้องเปิดได้แล้วแหละคนกลางคืนอ่ะเพราะว่าตอนนี้วัคซีนในประเทศไทยก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว เดี๋ยวสักพักโควิดมันก็จะกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาครับผมว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ แต่ว่าถ้าคุณไม่เปิดให้เราทำอะไรเลยเลยเราก็จะตายแล้ว